หญิงวัยกลางคนจากจังหวัดอำนาจเจริญที่เธอต้องจากบ้านไปทำมาหากินในกรุงเทพตั้งแต่สมัยเป็นสาวและเมื่อมีวันหยุดเธอตั้งหน้าตั้งตาเดินทางกลับบ้านถึงแม้ขณะเดินทางรถจะวิ่งเร็วสักแค่ไหนแต่ก็ยังช้ากว่าใจของเธออยู่ดีเพราะใจของเธอคิดถึงคุณแม่อยากไปหาคุณแม่เพราะคุณพ่อของเธอก็ได้จากไปแล้วเมื่อเธอทำงานอยู่ที่กรุงเทพหลังจากการเดินทางสิบกว่าชั่วโมงเมื่อมาถึงบ้านอาหารมื้อแรกที่สุดแสนอร่อยและเป็นที่โปรดปรานและเป็นมื้อที่มีความสุขที่สุดของเธอก็ตั้งโต๊ะอยู่เป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นส้มตำแล้วก็ซุปหน่อไม้และก็ยังมีแมลงอาหารพื้นบ้านพร้อมกับไข่เจียวอร่อยๆนอกจากนั้นก็ยังมีแตงไทยสุกหวานน้ำหอมเพื่อรอรับเธอและยังมีหลานสาวตัวน้อยๆที่วิ่งเข้ามาหาด้วยความคิดถึงมากินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอก็ไหว้แม่เพื่อขอพรให้เป็นสิริมงคลเพราะเหลือแม่เป็นสิ่งเดียวที่เป็นทั้งร่มโพร่มไทรในชีวิตของเธอและหลังจากนั้นเธอก็พาคุณแม่ไปทำบุญที่วัดเพื่อสร้างบุญบารมีให้กับครอบครัวของเธอและเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อของเธอซึ่งจากไปแล้วหลังจากนั้นเมื่อกลับมาถึงบ้านก็พาญาติพี่น้องไปกินข้าวในร้านอาหารแบบอร่อยๆกันเลยทีเดียวอิ่มกันทุกคนอิ่มทั้งอิ่มบุญแล้วก็อิ่มทั้งใจกันทุกคนกันเลยทีเดียวสำหรับในวันหยุดหลังเมื่อกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝนก็ตกกระหน่ำกันมาแบบรุนแรงสร้างความสุขสดชื่นแล้วก็ร่มเย็นสบายในยามค่ำคืน